What is that ทากุ
Pide, pide, pide,
ชื่ออะไรนะ
pide.
พีเด Oh my god
โอ้วันนั้นแต่จะค่ะอะไรค่ะ กำลังไก่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เต็งเต็งกี้ Channel นะคะ วันนี้ แดเนียล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่เต็งเต็งกี้ Channel นะคะ วันนี้มาพบกับอ้อยค่ะ อ้อยจะพาทุกคนไปกินอาหารตรุกีนะคะ หรือว่า Turkey นั่นเองนะคะ วันนี้อ้อยมีเพื่อนไปกินด้วยค่ะ มีทากุแล้วก็แดเนียลค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปกินอาหารตรุกีกันนะคะ อยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเต็งเต็งกี้ก่อนนะคะ ถ้ากดให้อ้อยแล้วก็ไปกินอาหารตรุกีกันเลยจ้า รสชาติอร่อยอร่อย healthy healthy แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ไปกันค่ะ เข้ามาก็เลยร้านแล้วนะคะ ก็ร้านก็เป็นแบบ Open Kitchen นะคะ ก็เป็นแบบว่าทำอาหารให้เราได้เห็นเลยนะคะทุกคน แต่เรามาดูกันนะคะว่าเราจะสั่งอะไรนะคะ
They have to call
Cheers Cheers ค่ะ
เชียงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ Daniel.
และนี่ก็เป็นหน้าตาอาหารที่เราสั่งไปนะคะ ก็มี chicken wing มี meat มีเนื้อ มี lamb นะคะย่างกันสดๆตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อุ้ยรอไม่ไหวแล้วอยากกินแล้วอ่ะ ไม่ได้กินอาหารตรุกีนานมากแล้วอ่ะ อู้ yummy yummy
Yummy, yummy, yummy. It's so yummy.
อาหารมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
อันนี้เป็นปีกไก่นะคะ chicken wing ย่างแล้วก็อันนี้เป็น mix นะคะ มีไก่ มีเนื้อ มี lamb นะ คะ
Mika, you said.
มี tomato มะเขือนะคะ แล้วก็พริกหวานค่ะ คือตอนนี้ทุกคนหิวมากนะคะ อาหารมาทุกคนก็มูมามกินไปแล้วค่ะ
Oh my god.
Are you guys hungry คะ
No,
Hungry.
are you hungry?
I am hungry ค่ะ
Then stop filming.
Sorry. <laughs> Sorry. Cut, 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 cut.
เนื้อแกะเป็นเนื้อแกะนะคะ เดี๋ยวอ้อยมาชิมให้ทุกคนดูนะคะ
I don't know.
Only in Hokkaido.
นุ่มมากแล้วแบบ juicy juicy แบบน้ำมันหวานมากเลยอ่ะ Oh my god
Thank you.
Juicy, juicy na.
แล้วก็อันนี้มาแล้วค่ะ เหมือนคล้ายๆพิซซ่านะคะ แต่ว่าไม่ใช่พิซซ่าค่ะ
<laughs> Pizza, pide,
What is that ทากุ
Pizza.
pide, pide,
ชื่ออะไรนะ
pide.
Pide.
พีเด Oh my god ขอกลับมาที่เนื้อแกะก่อนนะคะ เพราะว่าเนื้อแกะแบบนุ่มมากเลยอ่ะ ดูสิ อร่อยมาก เดี๋ยวเรามาชิมไก่กันด้วยนะ คะ
Because we don't have a sheep.
You have to import it.
เนื้อไก่ก็แบบนุ่มมากแล้วก็แบบไม่แห้งจน เกินไปแบบ
It's called Genghis Khan.
อร่อยมากอ่ะ
What is it?
เดี๋ยวมาชิมอันนี้ดีกว่า What is that this one?
Lamb. Lamb.
Lamb.
There's lamb shish, there's lamb
And what about this one?
There's lamb kofta. Lamb means.
Lamb เรามาลองอันนี้กันนะคะ
It's a kind of hot pot.
อันนี้ก็เป็นเนื้อแกะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจิ้มกับซอสนี้ นะคะ
But it's more like
อันนี้เป็นจิ้มกับ chili sauce นะคะ
you know the yakiniku, the kind of a barbecue style. So
อร่อยอีก แล้วอ่ะ
there's like a big
มาลองปีกไก่ต่อจ้ะ ขนาดปีกไก่ยังไม่แห้งเลยเพื่อนๆ แต่ว่าดูสิ เหมือนปีกไก่ย่าง5 บาทนะโรงเรียนเราเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองอันนี้กันนะคะ
นะคะ
อร่อยมากเลย
Good.
อร่อยมากเลยแดเนียล <laughs> กินข้าวด้วยนะคะ จะได้อิ่มท้องค่ะ
It's pure. Pure.
ขนาดข้าวเปล่าๆยังอร่อยเลยอ่ะ ใครอยากรู้ว่าชื่อร้านอะไรนะคะ ชื่อร้านนี้ค่ะ
Do you have what?
ราคาไม่แพงด้วยนะเพื่อนๆอยากทุกคนมากินกันนะคะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่ามากินที่ร้านนี้ยังไงนะคะ ก็มาง่ายๆค่ะ มาลงที่สถานีรถไฟเบนเนอร์กรีนนะคะ รถไฟสายสีแดงหรือว่าเซ็นทรัลไลน์นะคะ หรือไม่ก็มาอีกทางหนึ่งได้นะคะ คือ Overground ค่ะ เป็นรถไฟสายสีส้มนะคะ ชื่อว่า Shoreditch High Street Station นะคะ เดินมาจาก station ประมาณ 5 นาที 10 นาทีก็มาถึงแล้วค่ะ ยังไงก็มาลองกินกันดูนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ
No. Only meat.
<laughs> Thank you very much. Thank you. Oh, yummy, yummy.
Oh, I like. Beautiful. I am beautiful. Tang is beautiful.
I will put it on the channel.
เกามันไก่
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการไปกินอาหารตรุกีวันนี้กับอ้อยนะคะบอกว่าทุกคนคงจะสนุกแล้วก็มีความสุขกับการมากินอาหารตรุกีวันนี้กับอ้อยเนาะยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง TANG TANGY ด้วยนะคะ ถ้ากดให้แล้วก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะคะ Thank you very much, guys. Thank you, thank you, thank you.